สวัสดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction skibidi toilet อี พี ที่เจ็ดสิบสี่นะครับผมรอไปสองอาทิตย์แล้วนะครับ อืมก็ อืมก็รีก็สองสามอาทิตย์นะครับ รอนานมากเลยครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ไม่เปิดหน้านะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมถึงสองหมื่น sub ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ อ้าวทำไมอ่ะอ้าว ใครอ่ะใครวะน่ะตัวละครอะไรไหม ที่อ้าวทีวีแมนเผ่านี้นี่หว่าอะไรอ่ะ อุ้ย ทำไมอ่ะ ส่งไลค์อ๋อ อะไรอ่ะ อุ้ย ทำจออ้าว Skibidi Toilet ไม่เห็นเอาเห็นละ ฮะโดน เหมือนพอวิวน่าจะเป็นคาเมล่าหรือทีวีนั่นแหละครับ ไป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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ๋อ อ๋อ น่าจะงะเออใช่เลยเป็นพอพอวิวทีวีแมนเผ่า เอออุ้ยหัวเอ้ยหัวได้ไงอะฟาสมาร์นี่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย อุ้ย ไปไปไปเราวิ่งไปไหนอะอ๋อ โอ้โห โอเค ช่วยเรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหนอะตอนนี้ อืมโอ้อ่าสแกนไปอีกอ่ามีอะไรเอาค่ะ สี่พารามิดนี่หว่าที่เกือบก็มีบางคนเฮ้ย Skibidi ตายแน่เออเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยฟ้าสมัคร อ่าเปิดประตูจ้าเปิดประตูทำไมอะมีอะไรอ่ะ เป็นเผ่ามนุษย์โอ้โห แล้วอะไรอีกอ่ะอุ้ย โอ้ไม่นะ มนุษย์ไกล Skibidi อุ้ยโดนละ ทีนี้เรียบร้อย อ้าวคาเมล่าสอง สองตัวเออไปจัดการให้เสร็จเลย อ่ายังไงต่อ อะไรนั่นอะทีวีวูเมนหรอ แล้วก็วาร์ปไปไหนอะ อะไรอะ อะไรนะอ๋อโอ้โหสวัสดอะไรเนี่ย อะไรวะน่ะ อันนี้อ่านไม่ออกอืม เป็นสกิเหมือนเป็น G-Man ป่าวะ อืมพอเวลาแมวมองแล้วก็วาร์ป วาร์ปไปไหนอะ วาร์ปอืมวาร์ป วาร์ปตรง อะไรวะเนี่ย อ๋อ บางบางตัวก็ผมก็ไม่รู้ชื่อนะฮะ โอ้ยมีการโกรธด้วย อ่ะ อ๋อเป็น iPad นี่เอง อ๋อ ส่วนทีวีแมนเราอ่ะไปอีกจอหนึ่ง ไป อืม อุ้ย อ่า อืมโอ้โหมิวแทน เออไงต่อ อ้าวมิวแทนอีกตัวทำไมตัวเส้นเล็กเนาะอ่าจับมือกันโอ้โห จับมือกันอีกแล้ว โหยังไงต่ออ้าวจีแมนมา แล้วก็ เหมือนจะไปพ่ายแพ้อ่าก็ไปก็ อืมแต่ อืม อ้าวดูอ้าวเห็นแล้ว อ้าวมีแผนตัวนี้ไอตัวเดิมอ่าเราก็วิ่งไม่ทันละ จะไม่รอดละ อ้าวอืมมีตัวหนึ่งอ้าว โดน jump scare อืม ยังไงอะ โอ้โหมี มีการกำมัดด้วยอืม อ่า Cameraman อืมนั่นแหละส่วน Speakerman นั่งเหมือนจะแค้น อืม แล้วเขาก็ถอดหมวกหมวกอะไร แล้วก็ได้เห็น สปีกเกอร์เต้นอ่ะโอ้โห อ่าขี่โถส้วมมาแย่วเยี่ยม อืมเห็นแล้วสปีกเกอร์แมนก็อยากจะเต้นด้วยอืม อ่า Cameraman เอ้ย ที วี แมนยิ้ม อ่า เออ อะไรวะลืมละ อ่าวาร์ปอ่าวาร์ปกลับไปอีกรอบหนึ่งเอาไงอ่ะ เออ เหมือน อืม ยังไงต่อ เขาได้มองคาเมล่าสองตัวแล้วก็ถึงกับฟุกเลยเฮ้ยไม่ได้ฟุกดิ อ่ะมองเหมือนกันเลย ยังไงต่ออ่ะเขาก็พอวิวก็มองด้วยยังไงอ่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย Skibidi อุ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ ที วีแมน อุ้ย อ่ะ ก็มาละ อะไรวะน่ะ ลืมชื่อแล้วนะ ขอ ขอโทษนะครับทุกคน ลืมชื่อ เออ ไงต่อ เปิดลำแสง แต่ไม่ได้ผล แล้วก็ อืม ไปเลย ไงต่อ อุ้ย อะไรวะน่ะ Skibidi จะมากี่ตัวแล้วน่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห นับไม่ถูก อืม ยังไงต่อ อะไรวะนั่นน่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ลืมชื่อ อ้าว จะโดน jump scare แล้ว อ้าว Cameraman มีการยกไลท์ไปหนึ่งที อุ้ย จะตะ เดี๋ยวเพิ่งตุยนะจีเมไททัน Cameraman อ่า ไงอ่ะ เออ ส่วนทีม อ่า ทีวีแมน ก็แล้วก็ วาร์ป ส่วนพวกพารามิด วิ่ง วิ่งแล้วโดนบาดเจ็บ อ๋อ วิ่งเข้าตรงควันนี่หว่า อ้าว เราก็โดนไปแล้ว อืม มาไง เออ อ้าว เรา Skibidi อ้าว แล้ว แล้ว Skibidi เออ อันนี้ลืมชื่อนะ อ้าว จะโดนจะจับ อ้าว ไม่โดน jump scare ละ แล้วหายไปไหนเนี่ย อืม อ้าว ก็จบแล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม